สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมกุมตุลมิถุนนะคะ ซีรีส์ชาวธาตุลมกุมตุลมิถุน คนรักเก่าล้วนๆเลย นะ คือสัญญากันเอาไว้แล้วยังไงก็ต้องมาทำให้กัน <laughs> นะคะ ลูกดวงตามแล้วนะ โอเค อ่ะมาหมอมีเวลาแล้วนะคะ มาทำให้นะคะ อืม คำถามแรกค่ะ ชาวธาตุลมกุมตุลมิถุนค่ะ คนรักเก่า ชนวนเหตุอะไรที่ทำให้คุณทั้งสองคนมีปัญหาและเลิกลากันคะ ไพ่ใบแรกบางท่านถึงขั้นจะหย่าร้าง นะคะ ยุติความสัมพันธ์หย่าร้างเลยด้วยซ้ำนะคะ ความสัมพันธ์นี้ คุณอาจจะคบกับคนต่างชาติหรือคนไกลหรืออยู่ๆคนรักของคุณ มีการได้เดินทางไกลนะคะ ได้ห่างกันนะคะ คนรักเก่าเนี่ยในสถานะของชาวธาตุลมกุมตุลมิถุนเนี่ยสามารถดูได้ทั้งคนคุยเก่าคนที่ห่างไปแล้วก็ได้นะคะ แต่เป็นว่าสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณต้องห่างกันหรือเลิกลากันเนี่ยเพราะว่าเรื่องของระยะทาง นะคะ ภาระหน้าที่ของการงานที่เป็นอุปสรรคที่ทำให้ต้องห่างกัน หรือภาระของเขาที่เยอะจนมากเกินไปจนคุณรับไม่ไหว แล้วปัญหาอะไรอีกคะ ปัญหาความขัดแย้งค่ะ ความรู้สึก คือเหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่าคุณจะต้องวิ่งไล่จับความรู้สึกของเขาอยู่ตลอดเวลา นะคะ คุณคำหาอนาคตไม่เจอในระยะหลังที่คบๆกันหรือเริ่มคุยๆกัน ก็เริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่ นะคะ ก็เลยต้องห่างไปเลิกคุยไปหรือต้องเลิกลากันไป ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของคำพูดต่างคนต่างมีคำพูดที่ค่อนข้างเชื่อเฉือนกันนะ อืม ปัญหาอะไรอีก ก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาด้วยนะคะ บุคคลที่สามเนี้ย เหตุชนวนมาจากเพื่อนของเขา หรือเพื่อนของคุณทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ แต่เท่าที่หมออ่านนะ เท่าที่หมอขอขออนุญาตอ่านก่อนเลยนะคะ คือเพื่อนของเขาคนนี้เริ่มชักชวนเขาเข้าสังคม หรือเริ่มชักชวนให้เขามี ไปเจออะไรใหม่ๆ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยได้เริ่มเปิดใจคุยกับคนอื่น หรือมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์ของพวกคุณ หลังจากนั้นความสัมพันธ์ของพวกคุณก็เริ่มเครียด เริ่มเศร้า เริ่มไม่พูดกัน ปัญหาเริ่มกองเอาไว้ เริ่มกองปัญหาอยู่ตรงนั้น จนสุดท้ายกลายเป็นกลายเป็นมามีมือที่สามเข้ามา และความสัมพันธ์ก็จบลงไพ่ The Death นะคะ อืม มันเป็นเรื่องของภาวะอารมณ์ด้วยในกรณีบางคนบางท่าน อารมณ์ของเขาก็เริ่มเปลี่ยนไป เคยอ่อนโยนอ่อนน้อมก็หงุดหงิดงุนง่าน แล้วก็ เอ่อ พูดจาไม่ดีกับคุณนะคะ อืม ทีนี้มาดูต่อว่าชีวิตเขาปัจจุบันนี้เป็นยังไง ขอไพ่หกใบค่ะ ใบแรกค่ะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะบางคนบางท่านคุณอาจจะคบกับคนที่ค่อนข้างที่จะอาจจะไม่ได้มีสถานะที่ดีมากกว่าคุณ หรือเขาประสบปัญหาเรื่องการเงินอยู่ ซึ่งตอนนี้เขาก็เป็นอยู่เหมือนกัน ก่อนหน้านี้เขาเคยมีคุณ support หรือคอยช่วยเหลือ ตอนนี้เขาต้อง ต้องคล้ายว่าเขาต้องแบกปัญหา แบกปัญหาทั้งเรื่องงาน ทั้งเรื่องหนี้สินนะคะ หรือบางคนถ้าไม่มีเรื่องหนี้สินก็คือเหมือนกับว่าตอนนี้เขาแบกภาระเรื่องการทำงานอย่างมาก มีโปรเจกต์หลายงานที่เขาปล่อยไม่ได้ ไม่ได้ปล่อย ปล่อยมือมันไม่ได้เลย นะ ปล่อยไม่ได้เลย อืม แล้วก็เหมือนกับว่าตอนนี้ในบางท่านบางคนเขาอาจจะโดนตาม ชีวิตปัจจุบันของเขาตอนนี้อาจจะโดนตาม โดนใครตามเอ่ย ใบที่สาม อ่ะ คนใหม่ที่เข้ามาค่อนข้างที่จะจุกจิกกับเขา ค่อนข้างที่จะงุ่นง่านแบบพูดจาอะไรไม่ค่อยดีกับเขาเท่าไหร่ เนี่ย ปัญหาเกิดขึ้นตลอด มีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนคนใหม่ที่เขาไปคุยนะคะ หรือคนที่เขามีความสัมพันธ์ด้วยตอนนี้นะ แต่สถานะของเขาคนภายนอกมองว่าเขาเป็นคนโสดนะ หรือถึงแม้ว่าเขามีคนคุย เขาก็ทำให้สถานการณ์มันดูว่าเขาเป็นคนโสด และทำให้คนเข้ามาหาเขาได้ตลอดเวลานะคะ อืม ใบสุดท้ายค่ะ สถานการณ์ปัจจุบันของเขาเป็นยังไงต่อ หกไม้เท้า เขารอการช่วยเหลือจากเจ้านาย รอการช่วยเหลือหรือรอการอนุมัติจากงานต่างๆอยู่ตอนนี้นะ อืม ชีวิตเขาโดยรวมบางคนบางท่านเขาอาจจะถูกเพื่อนโกง เพื่อนโกงเงินหรือว่าเคยทำงานร่วมหุ้นกับเพื่อนหรือกับใครแล้วโดนทอดทิ้งเอาไว้เพียงลำพังนะคะ อืม ทีนี้ขอดูเพิ่มเติมค่ะ ตัวคุณค่ะ ในหัวข้อต่อไป แล้วตอนนี้ชีวิตคุณเป็นยังไงบ้าง ปัจจุบันชีวิตคุณตอนนี้มีคนมาชอบคุณเยอะเลยนะคะ มีคนมาให้คุณเลือกเยอะเลยนะคะ แต่คุณกำลังพิจารณาอยู่นะ คุณนี่ไงไพ่ The Empress คุณทำใจจากเขาได้แล้วนะจริงๆนะคุณทำใจจากเขาได้แล้ว แล้วก็แฮปปี้มากๆแล้วค่ะ กับเรื่องคนรักเก่า คุณพยายามพัฒนาศักยภาพของตัวเอง พัฒนา พัฒนาศักยภาพของตัวเองในทุกๆด้านทั้งเรื่องปัญญาทางสมอง ทางความคิด บางคนเรียนต่อปริญญาโท บางคนไปเรียนทางเสริมสวย บางคนไปเรียนทางด้านต่างๆ ในศิลปะที่เราถนัด บางคนเรียนหมอดูด้วยเนี่ย อืม บางคนไปเรียนอะไรที่จะเสริมความรู้ที่เป็นเกี่ยวกับการหาตังค์ให้กับตัวเองได้ แต่ถามว่ามีความรักดีๆเข้ามาหรือยัง จริงๆมีแล้วนะ แต่คุณยังไม่ถูกใจยังไม่ชอบใจเท่าไหร่ ปัญหา อ่า บางคนได้เจอคนอายุน้อยกว่านะคะ ที่เข้ามาทำให้คุณมีความสุขนะ แต่บางคนก็เจอคนที่เข้ามาแบบ อ่ะ คุณเจอคนเยอะจริงๆอ่ะ เจอคนอายุน้อยกว่าไม่พอ เจอนักธุรกิจ เจอคนที่มีโปรไฟล์ที่ดีนะคะ เจอคนที่มีโปรไฟล์ที่ดี เจอคนที่มีโปรไฟล์ที่ดีเข้ามานะคะเนี่ย มาจากทางหุ้นส่วน partner มอบงานพิเศษอะไรให้กับคุณ นะ อืม เนี่ยเขามาเปิดโอกาสใหม่ๆอะไรให้กับคุณเต็มไปเลย เต็มไปหมดเลย นะคะ อืม อ่ะ ทีนี้ดูกันต่อค่ะว่า ขอใบสุดท้ายค่ะ ชีวิตคุณเป็นยังไง Wheel of Fortune ดวงชะตาคุณกำลังจะเปลี่ยนค่ะ ชาวธาตุลมกุมตุลมิถุน ตัวคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีและดีมากๆค่ะ เพราะว่าคุณ push up ตัวเองจากความเสียใจนะคะ ให้ตัวเองหลุดออกมาจากความเสียใจตรงนั้นนะ อืม ต่อไปค่ะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้าง อ้าว เขาคิดถึงคุณอะ เขาคิดถึงคุณ เขาคิดถึงคุณเลยไพ่สองถ้วย ยังคิดถึงคุณอยู่หมอกำลังจะถามคำถามต่อไปว่าเขาลืมคุณไปหรือยัง งั้นใบนี้สรุปเลยว่าเขาคิดถึงคุณ เขายังไม่ลืมคุณค่ะ อ่ะ เขาคิดยังไงกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาคะ กับการทะเลาะเบาะแว้งกัน เขารู้สึกว่าต่างคนอาจจะแบบต่างคนน้อยอกน้อยใจ คุณเองอาจจะน้อยใจเขา เขาเองอาจจะน้อยใจคุณ นะคะ เขายังคิดหวังว่าความสัมพันธ์นี้จะกลับเข้ากลับมาหากันได้นะเนี่ย อืม เขามองยังไงกับเหตุการณ์ที่ผ่านมา เขามองว่าใครผิดใครถูกคะ เขารู้สึกว่าความสัม ความสัมพันธ์นี้มันพังก็คือพังทั้งคู่ ต่างคนต่างทำมันพังทั้งคู่ เขามองว่าทั้งคุณและเขาอ่ะ ก็ยืนมองความสัมพันธ์ที่มันพังพินาศอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ได้เหลียวแลมันทั้งคู่ ไม่มีใครยอมใคร เขาก็รู้ว่าคุณเป็นคนมีอีโก้ เขาเองก็มีอีโก้นะคะ เขาก็ ฉะนั้นเขาก็เลยมองว่าไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูก ทีนี้ดูต่อว่าเขาอยากกลับมาไหม เขาอยากกลับมาหาคุณไหมคะ เขายังไม่พร้อมที่จะกลับมาหาคุณค่ะ อย่างที่บอก ภาระหน้าที่ของเขา เรื่องราวของเขา เรื่องความสัมพันธ์ของเขาที่เป็นอยู่ยังเคลียร์ เคลียร์ตัวเองไม่ได้เลย นะคะ และลึกๆเขาอยากกลับมาไหม ตอนนี้เขายังไม่คิดอยากจะกลับมานะคะ แต่อยากกลับมาเป็นเพื่อนมากกว่า ถ้ากลับมาเป็นเพื่อนได้ คุณเปิดโอกาสให้กับเขา แล้วก็ เขาอยากกลับมานะ แต่ไพ่ใบนี้ไพ่เก้าถ้วยมันหมายถึงความแบบ การที่มีคุณกลับมามันทำให้เขามีความมั่นอกมั่นใจ คุณเป็นเหมือนสิ่งดีๆ ที่ทำให้เขารู้สึก push up ตัวเองได้จากสิ่งแย่ๆ คุณเป็นเหมือนกุญแจสำคัญในชีวิตหลายๆอย่างในเหตุการณ์เขานะคะ อืม แต่ไพ่ใบนี้มันมีความในแอบแฝงอยู่ตรงที่ว่า เขามีคุณ เขาอยากมีคุณกลับมาเหมือนเป็นเครื่องประดับอะ ว่าแบบฉันคบกับคุณ ฉันคุยกับคุณแล้วฉันรู้สึกมั่นคง หรือถ้าใครถามว่าฉันรู้จักคน คนคนนี้ไหม ฉันก็รู้สึกว่าฉันก็มีเครดิตพอที่จะรู้จักคนคนนี้และทำให้คนเกรงใจเขาจากการที่เขารู้จักคุณ อันนี้ในกรณีบางคนบางท่านนะ แต่ไพ่ใบนี้มันหมายถึงว่ามันมีการแข่งขันในความสัมพันธ์ ฉะนั้นแล้วเขาอยากให้คุณกลับมานะ หรือเขาอยากจะกลับไปหาคุณ แต่ว่าการกลับมาของเขา การที่เขาอยากจะกลับไปหาคุณก็คือ มันก็เป็นการกลับไปที่ไม่ได้เลือกคุณเพียงคนเดียว แต่ลึกๆไพ่ใบแรกออกมาอย่างชัดเจนเลยว่าเขาก็รักคุณนะ มีความรักความรู้สึกดีๆต่อคุณนะ เขายังไม่เคยลืมคุณนะคะ อืม ทีนี้มาดูตัวคุณบ้างค่ะ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาค่ะ คุณยังไปส่องเขาอยู่ ใบนี้แทนความคิดถึงได้เลย ถามว่าคุณคิดยังไงกับเขา คุณยังคิดถึงเขาอยู่ คุณยังคิดถึงเขาอยู่ค่ะ คุณยังมีความรักความคิดถึงเขาอยู่นะ อืม ยังไปส่องโซเชียลเขาอยู่หรือแบบบางทีก็อยากเข้าไปดู หรือไปดูโซเชียลของตัวเองนี่แหละว่าเขามาส่องไหมประมาณนี้นะคะ อืม เขาลืคุณลืมเขาไปหรือยัง แต่ไพ่ใบนี้ก็ชัดเจนว่ายังไม่ลืม ยังไม่ลืมค่ะ โดยเฉพาะถ้าโมโหขึ้นมาแค้นขึ้นมาแล้วก็ก็ยังยิ่งยังไม่ลืมเลยยิ่งจะนึกถึง ยิ่งจะไป ตามสืบตามส่องว่าชีวิตแกเป็นยังไงบ้าง นะคะ ไม่เอานะ ไม่อาฆาตกันนะจ๊ะที่รักนะคะ อืม ต่อไปค่ะ คุณคิดยังไงกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาคะ คุณมองว่ามันมีความสุขมากกว่าความทุกข์นะ อ่า คุณยังรู้สึกเก็บเกี่ยวความสุขจากสถานการณ์ความสัมพันธ์นี้มาได้ แต่ไอ้เรื่องแค้นเรื่องความรู้สึกอันนั้นมันมันมันแตกมันมาเป็นพักๆนะคะ แต่ว่าลึกๆแล้วไพ่ก็บอกว่าคุณมองว่ามันก็เป็นความสุขนะที่ผ่านมา ทีนี้มาดูว่าที่ผ่านมาคุณมองว่าความสัมพันธ์นี้ใครผิดใครถูกทำไมมันถึงต้องจบแบบนี้ อ่ะคุณยังมองไม่ออกไพ่สองดาบ คุณยังมองไม่ออก คุณคุณก็ยังมีความยุติธรรมพอสมควรค่ะ ชาวธาตุลมกุมตุลมิถุน คือคุณก็ยังมองไม่ออกว่าใครผิดใครถูก เพราะคุณรู้สึกว่าปัญหาต่างๆมันรุมเร้าเข้ามาเหลือเกินตอนที่เกิดขึ้น ตอนที่เกิดปัญหาขึ้นทำให้เราต้องห่างกันนะคะ อืม คุณอยากกลับไปหาเขาไหมคะหนึ่งใบ คุณอยากกลับไปคุยกับเขาค่ะ คุณอยากกลับไปคุยกับเขา อยากลองกลับไปคุยกับเขา กลับไปคุยเพื่ออะไรเอ่ย อ๋อ คุณอยากกลับไปคุยกับเขาเพื่อปรับความเข้าใจว่าถ้าไปต่อก็คือ ถ้าไปจะสามารถไปกันต่อได้ไหม ถ้าไปกันต่อไม่ได้คุณก็ถือดาบขึ้นมาพร้อมที่จะตัดสินใจที่จะไม่อยู่ในความสัมพันธ์นี้อีกแล้ว นะคะ คุณแค่อยากกลับไปคุยกับเขาว่า คุณจริงๆคุณกลับไปคุยกับเขาเพื่อเช็คตัวเองด้วยแหละว่าจริงๆคุณกับเขาเหมาะสมว่าคุณอะว่าเขายังเหมาะสมกับคุณหรือเปล่าเหมือนแค่อยากลองหมอได้รับ energy แค่ว่าอยากลองแต่อยากลองกลับไปคุยแต่จริงๆแล้วลึกๆอะคุณเตรียมตัว move on แล้ว อืมนะคะ ทีนี้ขอดูต่อสรุปแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะขอขอหกใบคุณทั้งสองคนจะเป็นยังไงบ้างใบแรกค่ะ สามดาบความสัมพันธ์นี้จะเป็นรักสามเศร้ามีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาคุยกันนะคะ มาคุยกันแต่การกลับมาคุยกันก็เป็นความสัมพันธ์ที่เนี่ยเขาจะเป็นคนเริ่มกลับมาคุยกับคุณก่อนนะคะ แต่การกลับมาเป็นความสัมพันธ์รักสามเศร้าคุณก็จะไปรู้ไปเห็นอีกในความสัมพันธ์นี้ก็คือเขามีคนอื่นนะคะ อ่าความสัมพันธ์นี้มันจะยิ่ง drop ลงไพ่ The Moon ยิ่งเศร้ายิ่งเศร้าขึ้นยิ่งเขากลับมามันยิ่งทำให้เราทุกข์ไพ่บอกอย่างนี้เลยการกลับมาของเขายิ่งเขากลับมามันยิ่งทำให้เราทุกข์นะไม่ได้ทำให้มีอะไรดีขึ้นนะคะ สถานการณ์ต่อไปสุดท้ายความสัมพันธ์ของพวกคุณจากการกลับมาก็คือกลับมาปรับความเข้าใจกันแต่ก็ทิ้งความรู้สึกดีๆกันเอาไว้นะแต่สุดท้ายก็เดินห่างออกไปหันหลังให้กับมันค่ะโอกาสที่จะกลับมาขออีกสองใบ โอกาสที่จะกลับมา The Star คืออะไร อืม อ่ะ ชัดเจนนะ เล่าให้ฟังอย่างนี้เลย โอกาสที่จะกลับมาไม่มีแล้วค่ะ ไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าเจ็ดดาบไพ่ขึ้นมาอย่างเงี้ย คือมันมีการกลับมาแล้วค่ะ แต่การกลับมาในความสัมพันธ์นี้เป็นการกลับมาที่ไม่ถูกต้อง การกลับมาครั้งนี้เป็นการกลับมาเพียงแค่เยียวยาความรู้สึกไพ่โป๊จังเลย การกลับมาเพื่อเยียวยา โทษที การกลับมาเพื่อเยียวยาความรู้สึกซึ่งกันและกันเท่านั้นเองนะคะ อืม การกลับมาเพื่อให้คุณทั้งสองคนได้ปลดล็อกและเริ่มต้นใหม่กับชีวิตค่ะ อืม นะ เขาคิดยังไงกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาคะ เขาคิดยังไง ไม่ใช่ค่ะ เขาคิดยังไงกับเหตุการณ์ของการที่พวกคุณทั้งสองคนได้กลับมาคุยกัน อืม เขาตั้งใจกลับมาตั้งแต่ทีแรกว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็น เขาอยากกลับมา ความสัมพันธ์ที่กลับมาเนี่ยคือการกลับมาเขาชัดเจนอยู่แล้วว่าให้มันเป็นตัวเลือก คือเขาก็จะมีอีกคนแล้วก็จะมีคุณอีกคนนะคะ อืม ขออีกใบหนึ่ง แต่เขาก็จะดูแลคุณให้ให้ดีกว่าเดิมประมาณนี้ เขาคิดแค่นี้นะ อืม ขอดูคุณค่ะ คุณคิดยังไงกับเหตุการณ์นี้ ชาวธาตุลมกุมตุลมิถุน คุณรู้สึกว่านี่มันคือข่าว ไพ่ judgment มันคือข่าวนะ มันคือวิบากกรรม คุณรู้สึกว่านี่มันคือวิบากกรรม มันคือข่าว ที่คุณจะต้องได้รับ ซึ่งคุณโอเคกับมัน เพราะคุณรอคอยข่าวนี้มานานแล้ว เพื่อให้ได้ปลดล็อกตัวเอง เพื่อเริ่มต้นใหม่กับชีวิตนะคะ มีแนวโน้มในบางคนบางท่านอาจจะได้แฟนต่างชาตินะคะ ชาวธาตุลมกุมตุลมิถุน ถ้าคุณมีเกณฑ์จะได้คนใหม่ มีเกณฑ์จะได้ต่างชาติ หรือเป็นผู้ใหญ่กว่า หรือชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ หรือเอาเป็นว่ามีแนวโน้มที่คุณจะได้คนที่ไม่คาดคิดอ่ะ อ่า อันนี้เดี๋ยวหมอทำคลิปเพิ่มแยกให้ใน อ่ะ จริงๆหนูหมอเขียนไว้ให้ทำคลิปไว้แล้วนะคะ แยกสำหรับชาวธาตุลมกุมตุลมิถุนกับ ประจำเดือนเนี้ย สถานะคนโสดอะสามารถไปดูได้ถ้าจบคลิปนี้แล้วไปดูชาวธาตุลมประจำเดือนตุลาได้เลยนะคะ อืม แต่การพยากรณ์เนี้ยต้องแจ้งก่อนเลยว่ามันมีผลประมาณ สามถึงหก เดือนหรือ หนึ่ง ปีโดยประมาณนะคะ ในคลิปนี้เนาะ อืม เพราะหมออธิษฐานตอนที่หมอพยากรณ์ก่อนพยากรณ์เนี่ยหมอก็จะตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอเป็นพยากรณ์ที่ครอบคลุมกว้างๆแล้วก็เป็นสถานะที่แบบ เอ่อ มันมีระยะเวลาเท่านี้ นะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ มันมีระยะเวลาเต็มที่หนึ่งปีกับการพยากรณ์นะ อืม ต่อไปค่ะ ข้อความที่เขาอยากบอกคุณค่ะ อืม เขาอยากบอกบอกว่าถ้าเปรียบคุณเป็นเหมือนเพลง คุณเป็นเพลงที่เพราะที่สุด แล้วก็เป็นเพลงที่ติดหูเขาที่สุดที่เขาเคยฟังมา คุณกำลังคบกับศิลปินเหรอ ทำไมหมอหมอมีความเป็นกวีเอกอย่างนี้ก็ไม่รู้อะนะคะ อ่ะ แล้วเขาอยากจะบอกอะไรคุณอีก อ๋อ เขาเป็นคนโรแมนติกนี้นี่เอง คุณถึงรู้สึกลืมเขาไม่ได้ อ่ะ เขาอยากจะบอกอะไรคุณอีก อืมเขาอยากจะบอกคุณว่าอะไรอะไรก็ตามมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้จริงๆ มันยังเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้นะคะ เขาเองก็ยังจะต้องอยู่ในจุดนี้ อืม อีกใบหนึ่งสุดท้าย แต่สิ่งหนึ่งที่ทำได้คือเขาอยากจะทนุถนอมความสัมพันธ์นี้เอาไว้ให้นานที่สุด ถ้ามีโอกาสได้กลับมาคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ใบสุดท้ายค่ะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณอีก คุณคือดวงใจของเขานะคะ เป็นความรู้สึกดีๆของเขาที่ผ่านมานะคะ เป็นหัวใจ คือเขาอยากจะบอกคุณว่าเขาไม่ได้รักคุณหรือรู้สึกชอบคุณหรือ เอ่อ รู้สึกดีกับคุณแค่อารมณ์ชั่ววูบนะ ไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ย เขาคิดมาแล้ว คือหัวใจเขามีเหตุมีผลพอ เขามีเหตุมีผลพอที่ที่เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาไม่ได้รักคุณเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบ เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ธาตุดิน ไพ่หนึ่งเหรียญหมายถึงว่ามันชัดเจนมากว่าเขาอะชอบคุณจากด้วยเหตุและผลและสติปัญญาของเขากับการกลั่นกรองมาจริงๆนะคะ อืม อ่ะ ต่อไปค่ะ ข้อความที่ตัวคุณเองอยากบอกเขาค่ะ The Magician โอ้โห ในบางคนบางท่านคุณถึงขนาดไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เขาออกไปจากชีวิตเหรอ หรือเป็นการฟีลแบบขอแบบว่า ถ้าใครไม่ดีก็ขอออกไปจากชีวิตอย่างนี้เหรอ อืม ถามว่าคุณอยากจะบอกอะไรกับเขา คุณอยากจะบอกเขาว่าที่ผ่านมาคุณคิดว่าคุณทำดีที่สุดอ่ะ คุณเป็นผู้นำทางความสัมพันธ์นี้เลยด้วยซ้ำนะคะ คุณอยากจะบอกอะไรเขาอีก Strength น่ะ ลึกๆคุณอยากให้เขากลับมา จะกลับมายากกลับมาลำบากคุณก็อยากให้เขากลับมา อ่ะโอเค แต่คุณบอกเขาว่าอยากให้เขากลับมาอยู่ในชีวิต แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ถูกที่ควรนะ แต่กลับมาเถอะ กลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกัน จริงๆ จริงๆในหัวหมอตอนนี้เพลง เพลงดาวหางฮาเล่ปะ ใช่ไหมเขาเรียกอย่างงี้ปะ ที่บอกขอ ที่บอกร้องไงนะ ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อะไรสักอย่างเนี้ยแหละ ใช่ไหมคะ หมอจำได้ประมาณนี้เพราะเคยเลื่อนดู คือหมอก็ชอบฟังเพลงอยู่นะทุกคน ร้องเพลงด้วย อืม ประมาณนั้น ประมาณนั้นเลยนะคะ เป็นฟีลประมาณนั้นนะคะ คุณทั้งสองคนต้องมอบเพลงนี้ให้กันอะ ชาวธาตุลมกุมตุลมิถุนนะคะ ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อะไรประมาณนั้น ฟังต่อเองแล้วกันนะ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> นะจ๊ะที่รัก โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ หมอขอดูไพ่ Oracle Card กันบ้างดีกว่า ไพ่ Oracle Card อยากบอกคุณว่าอะไรคะไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับการ เอ่อ May you extend your reach คือความหมายเนี่ย หมออ่านตามนี้ไม่ได้มากนะ เพราะมันต้อง adapt กับการทำนายด้วย แล้วก็ต้องแปลเป็นภาษาออกไปง่ายๆ ถ้าแปลตรงๆก็บอกขอให้ยืด ยืดก็ขอให้คุณขยายขอบเขตการเข้าถึงของคุณ ไอ้มันคืออะไร ไพ่ ไพ่พยากรณ์จริงหมอแปลมาทั้งสามอันหมดแล้วแหละ แต่สรุปเลยก็คือว่า ไพ่อยากจะบอกว่า สรุปเลยก็คือว่าไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณเนี่ยเหมือนกับว่า เปิดใจ ขยายความคิดของคุณมากขึ้น ขยายเพื่ออะไร Curious may you open may you open the explore คือความหมายก็คือ เป็น feel ที่เหมือนกับประมาณว่าให้คุณเปิดใจเปิดตาเปิดหูให้มันตาสว่าง เพื่อให้คุณได้ทำการอยากรู้อยากเห็นเพื่อสำรวจสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่เนี่ยให้มากกว่านี้นะคะ แล้วจงปล่อยความคิดของตัวเองให้เป็นอิสระมากขึ้น อย่าคิดอะไรที่อยู่ในกรอบแบบเดิมๆเนี่ยไพ่ใบนี้ใช่ไหม free may you so sing feeling นี่นะคะอืมถ้าหมอออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะจ๊ะ เออ ให้วิญญาณของคุณร้องเพลงอิสระอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆก็คือประมาณว่าให้เปิดหูเปิดตาเปิดตาให้มันสว่างกว้างๆ ให้ลึกลงไปว่าความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะมันมีจริงๆ แบบนี้หรอ แบบนี้มันคือความสัมพันธ์ที่ดีจริงๆหรอ ความสัมพันธ์ที่ดีจริงๆมันไม่ใช่แค่บรรยากาศของความโรแมนติกนะคะ ความสัมพันธ์ที่ดีมันเป็นแค่ความจริงใจที่พูดได้และทำได้ จริงนั่นเอง นะ โอเคค่ะ ก็ อ่ะ ประมาณนี้เลยทุกคน นะคะกับชาวธาตุลมกุมภ์ตุลมิถุนกับ คนซีรีส์คนรักเก่าค่ะ